เรื่องของภูมิเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้บ่อย ไม่ใช่เพื่อสร้างความกลัว แต่เพื่อให้มนุษย์ได้รู้ทิศทางของชีวิต เมื่อกล่าวถึงคำว่าอบาย หลายคนอาจนึกถึงนรกอันน่ากลัว หรือเปรตที่รูปร่างสูงผอม แต่จริงๆแล้ว อบาย แปลว่า ที่ไร้ความสุข เป็นภาวะที่เต็มไปด้วยทุกข์ และในพระพุทธศาสนา อธิบายว่า อบายมีอยู่สี่ภูมิ ภาพของอบายภูมิทั้งสี่นี้ถูกบันทึกไว้ในพระสูตรและอภิธรรม ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่เป็นการชี้ให้เห็นผลแห่งกรรมที่ต่างกัน ผู้ที่ทำกรรมหนักชั่ว ย่อมมีวิถีไปตามวิบากที่ปรากฏในภูมิเหล่านี้ ถ้ามองให้ใกล้ขึ้น อบายภูมิไม่ใช่เพียงสถานที่ไกลโพ้น แต่ยังสะท้อนภาวะของใจได้ด้วย เวลาที่ใจถูกโทสะครอบงำ มันก็เหมือนใจตกอยู่ในไฟนรก เวลาที่ใจอยากไม่รู้พอ เราก็สัมผัสความพร่องแบบเปรต หรือเวลาที่เราหลงทำอะไรไปตามสัญชาตญาณ ไม่ต่างจากเดรัจฉาน และเมื่อใจเต็มไปด้วยความริษยา อาฆาต ก็คล้ายอสุรกายที่มืดมน